บำเหน็จณรงค์บ้านเราน่าสนใจเมืองแห่งนักสู้ มีที่ท่องเที่ยวมากมายทั้งธรรมชาติรื่นรมย์แสนน่าหลงไหลวัฒนธรรมสวยงามมีของดีมากมายศาลเจ้าพ่อฤทธิ์ลือชัยที่เราศรัทธาวีรกรรมกล้าหาญเจ้าเมืององอาจคู่บ้านคู่เมืองบำเหน็จณรงค์เรื่อยมามากราบไหว้ท่านสักครั้งด้วยความศรัทธา
หลวงพ่อ
โตวัดบูรคู่เมืองบำเหน็จณรงค์สร้างตั้งแต่ร.3 หลายชั่วอายุคนพระพุทธรูปโบราณชวนมาเยี่ยมชมที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของลูกหลานชาวประโคนพอหลวงพ่อทองคนมากราบกรานที่วัดบางอำพันมีสิมโบราณสถาปัตย์แบบยวนควรค่าสืบสานที่เคารพสักการะของเหล่าชาวบ้าน
ขอ
วิถีไทเดิ้งสืบสานมายาวนาน ทั้งการแต่งกายการละเล่นสนุกสนานบวชนักหมู่หามนาคโยกไปโยกมาสืบทอดกว่าร้อยปีประเพณีโบราณเขื่อนลำคันชูมาเล่นน้ำคลายร้อนน้ำใสไหลเย็นคนนิยมมาพักผ่อนทั้งบึงชวนมาเดินเล่นกันมาตลอดบึงอำพันมาดูนกแวะมาพักผ่อนสถานีรถไฟบำเหน็จณรงค์ที่เที่ยวสุดคลาสสิกเหมาะกับทุกคนอาคารไม้เก่าแก่บรรยากาศแสนรื่นรมถ่ายรูปก็ดีชวนทุกคนมาแวะชมของขึ้นชื่อก็ต้องผ้าไหมมีชัยผ้าทอมัดหมี่สีธรรมชาติน่าสวมใส่สร้างเอกลักษณ์ลายผ้าของบ้านโปร่งมีชัยแถมได้รางวัลเหรียญทองประกวดผ้าไหมของกินก็มีจากฟาร์มผึ้งลัดดาน้ำผึ้งแท้ๆผลิตภัณฑ์หลายหลากขนมเปี๊ยะไส้แน่นอร่อยคุ้มราคาหอมนุ่มละมุนเหมาะซื้อเป็นของฝาก
ของ
เมืองบำเหน็จณรงค์มีครบทุกอย่างอย่ารอช้าเตรียมตัวแพ็คกระเป๋าแล้วไปเที่ยวบำเหน็จณรงค์ด้วยกัน